ได้ยินหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ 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 คุณสมบูรณ์เครือศรี คุณธนงทุกล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย คุณเสียงมายังคะ เสียงมายัง มีเสียงไหมคะคุณธนง ช่วยเช็คให้หน่อย โอ้ยนานๆขึ้นไลฟ์ทีนึงทำไม่ถูกเลยอะ มีเสียงไหมคะ สวัสดีครับ คุณสมบูรณ์ คุณสมบูรณ์ได้ยินเสียงไหม เสียงมาแล้ว โอ้ชัดเจนไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ที่ยังแวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ตอนนี้แม่อ้วนกำลังกลับจากนครนายกนะคะ ไป ไปรับลอตเตอรี่มากำลังกำลังจะกลับกรุงเทพนะคะกำลังขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ ได้ยินครับ คุณสมบูรณ์สบายดีไหมป้าจุ๊บสบายดีไหมคะ สบายกันดีไหมเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณทั้งแปดท่านนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ ขอบคุณหลายๆ คุณสมบูรณ์บอกสบายดีครับ โอ้ค่ะค่ะดีใจด้วยนะคะ เออไม่ได้เจอกันนานเนาะไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว ตอนนี้แม่อ้วนน่ะอยากอยากคุยแต่เมื่อเมื่อ เมื่อไปบ้านรอบก่อนน่ะ ก็อยากคุยนะ แต่ว่าพอดีขึ้นไลฟ์แล้วขึ้นไม่ได้ ลืม ไม่ได้ไลฟ์นานน่ะ ลืมทำนอง ขึ้นไม่ถูกเลย ต้องโทรไปถามเพื่อนๆ ว่าเขาทำยังไงกัน มันลืม ไม่น่าเชื่อ อมรนางกูล สวัสดีค่ะ คุณอมร ฝนลงเม็ดหรือยังครับ ยังเลยค่ะ ตอนนี้แม่อ้วนอยู่บนทางด่วนนะคะ เราขึ้นจากอะไรนะพี่อ้วน
คลองหก
ขึ้นจากคลองหกนะคะ แถวรังสิตนะคะ แต่ยังฝนยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ แต่ก็รู้สึกว่า แสงก็เริ่มเริ่ม เริ่มหลีๆแล้วเนาะพี่ว่าเนาะ
ฝั่งนี้มันตก
น่าน่าจะมีฝนข้างหน้านะคะ น่าจะมีฝน แต่ตอนนี้ทางนี้ก็ยังแดด แดดจ้าอยู่ เนาะ ยังไม่มีฝนนะคะ ทางนู้นก็ยังเป็น แดดอยู่ แต่ข้างหน้าเนี่ย สงสัยจะเจอฝนแน่เลย วันนี้ไม่ได้เอาร่มมาด้วย นะคะ คุณสมบูรณ์ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมไหมเอ่ย คุณธนงทานข้าวหรือยัง คุณธนงบอกแผ่นดินไหวหรือครับ <laughs> แผ่นดินที่ไหนไหว
เออมันไม่มี
มือมันไม่นิ่ง มือมันไม่นิ่ง มือมันยังไม่นิ่ง อ๋อ พอดีเมื่อกี้จะปรับ ปรับกล้องให้มันแบบ เอียงให้เราเห็นใน ในระดับสายตา แต่พอดี มัน มันบิดแรงเนาะ แหม ช่างว่า แผ่นดินไหว วันนู้นอีที่ไหวอ่ะ อยู่บนครับ อ๋อ นึกว่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วสิอีก เออ แม่อ้วนได้ยินข่าวว่าคุณสมบูรณ์จะไปอยู่ต่างประเทศแล้วคะ ใช่ไหม <laughs> แซว แซว แซวเพื่อน เพื่อนเก่า เพื่อน เพื่อนเก่า เพื่อนเดิม ไม่ใช่เพื่อนแก่เนาะ คุณสมบูรณ์หัวเราะนะคะ คุณอมร คุณอมรนี่ เออ พอดีแม่อ้วนน่ะ มันไม่สะดวกใส่ประแจให้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ยังไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ประแจให้ คุณอมรคนไหนเนาะ นึกออกไหมเนี่ย ถ้าแม่อ้วนจำไม่ได้ แม่อ้วนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณสมบูรณ์ก็หัวมาสร้างว่าวันนั้นหัวเราะ ถูกใจละสิ มาสร้างว่าอะไรข่าวเขาลือกันให้สะพัด เขาลือกันให้สะพัด มันเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะ คะคุณธนงมันเป็นเรื่องจริงไหมที่คุณ สมบูรณ์จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย ไทยแลนด์หายไปเลยเหรอ ไทยแลนด์ไปทางไหนแล้วน่ะ นานๆเจอทีไม่ยอมอยู่คุยกับเพื่อนเลยนะ หายไปไหนละ ประจุบก็ไม่อยู่แล้วมั้ง คุยกันได้นะคะ ถ้าใครยังอยู่คุยกัน หน่อยนะคะ คิดถึงอ่ะ ไม่เจอกันนานแล้ว คิดถึง คิดถึงทุกคน แม่อ้วนเสียงปกติยัง เมื่อก่อนพูดไม่ชัดแหละก็เลยไม่อยากพูด หัดพูดอยู่นาน พูดชัดไหมอ่ะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย คุณสมบูรณ์ คุณธนง ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าพูดชัดไหม เนี่ยดูสิพี่อ้วนไอ้นี่หนูเนี่ยดู ไอ้ที่จับกล้องอ่ะ มันทำไมถึงมัน สงสัยต้องไปซื้อที่กันสั่นมาเนี่ยเนี่ย คุณธนงก็ คุณธนงก็ให้หัวใจมารัวๆนะคะ แม่อ้วนพูดชัดหรือยัง ถามก่อน ชัดไหม ชัดไหม แต่เหนื่อยง่ายนะ เดี๋ยวนี้เหนื่อยง่าย พูดมากก็เหนื่อย เดินมากก็เหนื่อย เลยไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์อะนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ คุณธนงบอกว่าชัดเจน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก เออว่ะหนูว่าเราเจอฝนแน่เลยพี่อ้วน ดูดิ
อืม
ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห ฟ้าแลบแรงด้วยอ่ะ จะไลฟ์ได้ไหมเนี่ย กลัว ถ้าหายไปเฉยๆก็แสดงว่าฟ้าแลบฟ้าร้องแล้วครับ กลัวจังเลยอ่ะ คุณธนงเฉยๆ คุณสมบูรณ์จะไปอยู่ประเทศไหนครับนะ เออ ลอง เอ้า คุณธนงไม่ได้ยินข่าวเลยเหรอ อะไรตกข่าวอ่ะ ขนาดแม่อ้วนไม่ได้อยู่ในวงการนะ แม่อ้วนยังเคยได้ยินเลย ไปแอบให้กำลังใจกันอยู่นะคะ แต่บางทีก็ไม่ได้ลง
ลองดึงมาคาด
ฮะ
ลองดึงเข็มขัดมาคาดดูก่อนมีไอ้ด่านนี้ก็มีตำรวจยืน
มีตำรวจเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาเข็มขัดมาคาดกันเหนียวกัน เดี๋ยวคุณธนงแซวอีก คุณธนงถามคุณสมบูรณ์จะไปอยู่ประเทศไหนครับ คุณสมบูรณ์หายไปแล้ว สงสัยจะเขิน ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยลืมลำลูกกา เดี๋ยวนี้ร้องเพลงได้ไม่ไม่ไม่ครบเพลงแล้วนะ มันเหนื่อย เพื่อนเพื่อนไปไหนกันหมด เพื่อนลืมหมดแล้ว อ้าวพี่อ้วนถ้าเราขึ้นทางนี้เราก็ไม่เห็นเครื่องบินน่ะสิ
อืม
ฮะ
อืม เราไม่ได้ผ่านสนามบิน
อ๋อเราไม่ได้ผ่านสนามดอนเมืองใช่ไหม
อืม
พี่อ้วนว่าเราจะเจอฝนไหม
จะก็เหมือนเนี่ย
ไม่ใช่ตอนที่ลงไปอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ตอนที่ไปนี้มันก็
คุณสมบูรณ์บอกว่าไม่ได้ไปไหนหรอกครับอาจารย์ <laughs> จริงเหรอคะ จริงๆนะจ๊ะ อุ้ยฟ้าแลบไหม ฮะ
นะ
แลบไหม
อะไร
โอ้ฟ้าแลบลิ้นยาวเฟี้ยวเลยค่ะคุณสมบูรณ์คุณธนง ถ้าแม่อ้วน <coughs> ปิดจอมืดไปแสดงว่าตกใจฟ้าแลบนะคะ กลัวเห็นเขาถ่ายฟ้าผ่ากันแล้วกลัวไง ไอเรามันก็สาบานไว้เยอะซะด้วยสิ <laughs> พูดเล่นนะ ดีใจจังเลยขนาดไม่ได้ไลฟ์นานแล้วยังมีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจ ทั้งสิบเอ็ดไลค์สิบเอ็ด love มาแล้ว คนที่ยังอยู่ก็คุยกันได้นะคะ คุยเป็นเพื่อนกันเนาะ จะได้ไม่เหงานะคะ เพื่อนเพื่อน โหแต่ฝนตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวยังไงก็แม่อ้วนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน แม่อ้วนจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่า คุณสมบูรณ์บอกแม่อ้วนเห็นผมเป็นคนโกหกเหรอครับ เปล่าล่ะ เอ๊ะไม่ได้เห็นเป็นคนโกหกหรอกก็แซวอ่ะ ได้ยินข่าวเฉยๆได้ยินข่าวเฉยๆก็แซวเล่น แม่อ้วนต้องขอโทษด้วยนะคะขึ้นแป๊บเดียวเองอ่ะ พอดีฝนมันตกนะคะ
มาแล้วครับ
ฟ้าแลบแรงมากเลย แม่อ้วนต้องขออนุญาต ลงก่อนนะคะเพื่อนๆ พอดีกลัวนะ เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เขาลงเขาปิดตรงไหนอะพี่ บ๊ายบาย